สวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิก ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะทำ Content ใหม่นะครับ ชื่อ Content ว่า Takeshi Talk นะฮะซึ่งเรื่องราวก็จะพูดถึง การใช้ชีวิต การมาดำเนินชีวิต วิถีชีวิต ที่ญี่ปุ่นนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีหรือสิ่งที่ ตัวผมเองได้ไปประสบพบเจอมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ด้วยตัวเองหรือจะเป็น จากคนรอบข้างนะครับรวมไปถึง อาจจะมีการ พูดคุย กับ เพื่อนๆ คนไทยที่มาใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่น นะครับ ทำไมถึง Takeshi Talk เหรอ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้ชื่อทาเคชิผมชื่อต้านะ แต่ผมก็อยากจะเป็นทาเคชิเพราะว่าจริงๆผมชอบชื่อนี้ตั้งแต่สมัยผมยังไม่มาอยู่ญี่ปุ่นนะ ผมก็จะเรียกตัวเองเสมอว่าทาเคชิทาเคชิอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยใช้ชื่อ Content นี้ว่า Takeshi Talk นะครับนะรูปแบบก็จะเล่าเรื่องราวต่างๆที่ประสบพบเจอมานะครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นเรื่อง รอบตัวหรือการแนะนำการดำเนินชีวิตสำหรับผู้ที่จะมาอยู่หรือมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ถือเป็น EP แรกที่เป็น EP เปิดตัวแล้วกันนะครับ ผมก็ ตั้งใจไว้ว่าจะมา เล่าถึง เหตุไฉนถึงได้มาใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่น ถ้านับถึงปีนี้ก็ ปีที่10พอดีนะที่ผมมาอยู่ญี่ปุ่น บางคนอาจจะบอกว่าช้านะนานนะแต่สำหรับผมแล้วผมมาอยู่ที่นี่ผมว่ามันแป๊บเดียวเอง10 ปีแล้ว1 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ ผมก็เลยจะมาเล่า EP นี้ประมาณว่า ทำไมเหตุไฉนถึงได้มาอยู่ที่ญี่ปุ่น ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ Content แบบนี้นะฮะ ก็ฝากติดตามฝากกดแชร์กด Subscribe กดไลค์กันเยอะๆนะครับเพื่อที่จะ เป็นกำลังใจให้ในการจัดทำ Content ดีๆมาฝากกันนะครับ ทำไมผมถึงได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับก็คือผมแต่งงาน มีภรรยาเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้ผมทำงานที่เมืองไทยก็เป็นประเภท ทำงานที่ผมทำก็คือ Production House นะฮะทำเป็นคนเบื้องหลังนะฮะ ก็เริ่มมาตั้งแต่เป็นผู้ช่วยช่างภาพ ขึ้นมาเป็นช่างภาพ ขยับตัวเองมาเรื่อยๆจนเป็น โปรดิวเซอร์นะครับ แล้วก็ทำทั้งในรูปแบบบริษัทแล้วก็ทำฟรีแลนซ์มานะครับก็หลายสิบปี จน วันหนึ่งบังเอิญได้ เจอแฟน คนปัจจุบันคนญี่ปุ่น ซึ่งผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หรอกนะฮะไม่เคยคิดมาก่อน เพราะว่า คำว่าญี่ปุ่นสำหรับเรามันห่างไกลเหลือเกินนะฮะ เราเองก็ไม่ได้สนใจที่จะเรียนรู้ ไม่ได้สนใจที่จะศึกษาเรื่องราวภาษาญี่ปุ่น เรื่องราวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างมากก็ดูหนังนะที่ผู้ชายดูกันประมาณนั้นนะครับ ผมรู้จักแฟนผมโดยการแนะนำของเพื่อนคนญี่ปุ่นที่เราได้ทำงานในสายงานเดียวกัน นะเขาแนะนำให้รู้จัก ซึ่งแฟนผมตอนรู้จักกันใหม่ๆ พูดไทยไม่ได้เลย ในกลุ่มเพื่อนเขาที่ไปรู้จักกันเนี่ย คือแฟนผมคนเดียวที่พูดไทยไม่ได้ นอกนั้นก็จะ สื่อสารได้บ้างนะครับ ตอนอยู่เมืองไทยคบกันก็ใช้วิธีประมาณ ใช้หนังสือ สมัยก่อนมันยังไม่มีแอปพลิเคชันแปลภาษา Google Translator อะไรมันยังไม่มีนะครับ มันก็ ซื้อหนังสือ ของผมก็จะใช้หนังสือ ไทยญี่ปุ่น แฟนผมก็จะใช้หนังสือญี่ปุ่นไทยนะฮะเราจะ คุยกันโดยการสื่อสารผ่านหนังสือ เปิดอ่าน เปิดให้ดูนะครับ ประมาณนั้น เป็นคำๆไปนะแฟนผมไปทำงาน แฟนผมเป็นครูนะ เป็นครูสอนโรงเรียนอนุบาลก็คือเนอร์เซอรี่ของญี่ปุ่น ซึ่งอยู่แถวสุขุมวิทเอกมัยพวกนี้ เอกมัยทองหล่ออะไรจะมีเยอะนะฮะ โรงเรียนที่เป็นของคนญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ เราก็คบกันมาหลายปีก่อนที่จะตัดสินใจตกลงแต่งงานกันนะซึ่ง ข้อแม้ในการแต่งงานคือ ผมจะต้องย้ายตัวเองมาอยู่ที่ญี่ปุ่น ผมก็ยอมนะฮะยอมเพื่อที่จะได้มาใช้ชีวิต กับคนที่เราเลือกแล้วนะ สำหรับผมเองผม คำว่าพรหมลิขิตหรือว่าชะตาลิขิตหรือ จะเรียกอะไรดี จะเรียกว่า กรรมเทพลิขิต ก็แล้วแต่จะเรียก แต่สำหรับผมแล้วผมเรียกว่า กรรมนะคนเรา อยู่คนละซีกโลก อยู่คนละฝั่งของโลก ซึ่งไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยมาเจอกันมาคบกันแล้วก็มาแต่งงานกันมาใช้ชีวิตร่วมกัน สำหรับผมผมมองว่ามันเป็นกรรม บางท่านอาจจะมองเป็นอย่างอื่นผมไม่แน่ใจนะ ก็แล้วแต่จะ ขนานนามแล้วกันนะครับ ผมก็ตัดสินใจมาอยู่ที่นี่โดยกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบใบไม่ได้ใหญ่มาก มีเสื้อผ้าไม่กี่ตัว มา ญี่ปุ่นโดยภาษาญี่ปุ่นเท่ากับศูนย์ไอ้คำว่าอาริกาโตไซโยนาระ โออิชิพวกนี้อย่าเรียกว่าพูดเลยนะ เรียกว่าอุทานแล้วกัน ไม่รู้อะไรเลย เหมือนเรามาอยู่อีกโลกหนึ่งอะ เขาคุยอะไรกัน เขาพูดอะไรกัน ไม่รู้เรื่องนะ ผมคุยกับแฟนผมแฟนผมพูดไทยได้บ้างนะครับ หลังจากที่ลืมบอกว่าหลังจากที่คบกันมาหลายปีเขาก็เรียนภาษาไทย ซึ่งผมไม่ได้สนใจที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาอยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว นะครับ คุยกันไว้ว่าถ้าแต่งงานก็อาจจะอยู่ที่เมืองไทยอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น ผมมาอยู่ช่วงแรกๆเนี่ยเป็นอะไรที่ ห่อเหี่ยวจิตใจมาก ตอนเช้าแฟนผมไปทำงาน ออกจากบ้าน6 โมงบ้าง7 โมงบ้าง กลับมาทีก็มืดค่ำ ตอนเช้ากินกาแฟเสร็จก็ส่งแฟนไปทำงานนั่งมองรถจนลิบลับสายตา ตอนเย็นก็จะมานั่งหน้าบ้านรอแฟนกลับมาเหมือนเด็กรอแม่กลับมา อารมณ์ประมาณนั้น ตอนกลางวันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยน้ำลายบูด เพราะอยู่บ้านอยู่กับตอนนั้นยังมีตายาย มีแม่ยายผมแล้วก็พ่อตาก็ออกไปทำบริษัทของแกนะครับแกมีบริษัท ก็จะอยู่บ้านกัน4 คน ตอนเที่ยงเขาก็มาเรียกไปกินข้าวตอนกลางวันผมก็จะขลุกตัวอยู่ในห้อง เล่นโทรศัพท์โซเชียลเล่นคอมอะไรเงี้ยไป ตามภาษาพูดคุยกับใครไม่รู้เรื่อง ตอนเที่ยงเขาก็มาเคาะห้องเขาพูดอะไรไม่รู้หรอกแต่เรารู้ว่าเรารู้นาฬิกาอ๋อเที่ยงคงมาเรียกไปกินข้าวก็ลงไปกิน เขาถามเอาอะไรก็ไม่รู้จัดอะไรมาให้ก็กิน ช่วงประมาณ3 เดือนแรกก่อนที่ผมจะไปเริ่มเรียนภาษาเนี่ยเป็นอะไรที่ผมทรมานมาก ผมนั่งถามตัวเองทุกวันว่า กูมาทำไม เลือกถูกแล้วเหรอจริงเหรอ นี่คือสิ่งที่เราเลือกเหรอ เราจะอยู่ได้เหรอ แล้วเราจะอยู่ยังไงแล้วเราจะทำอะไรทำอาชีพอะไร มันคิดเยอะแยะไปหมดนะฮะ ตอนนั้นน้ำหนักผมลด ผมบอกเลยว่าผมจากที่คนไม่ได้อ้วนอยู่แล้วเนี่ยมันผอมลงไปอีก ผอมไปอีกหลายโลเลยฮะ จะดีหน่อยก็เสาร์อาทิตย์ที่แฟนผมหยุดงานแล้วก็เขาก็จะพาผมไปเที่ยวไปโน่นไปนี่เปิดหูเปิดตาไม่ให้ผมเครียด จนผ่านไป3 เดือนแล้วผมก็ได้ไปเรียนภาษา ไปโรงเรียนภาษาเราก็เริ่มเรียนภาษาแล้วก็เริ่ม ผมเรียนภาษาอยู่แค่ประมาณ3 เดือน เชื่อไหมครับ เรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เรียนทุกวัน บ่ายโมงถึง4 โมงเย็น มันทำให้ผมพูดได้จริงๆนะสื่อสารเราเริ่มสื่อสารได้เราเริ่มกล้าที่จะพูด นะกล้าที่จะสื่อสารเลยจนสุดท้ายก็เรียนจบไปคอร์สหนึ่งโดยที่ผมไม่ต่อเพราะว่า ผมมีภาระที่จะต้องทำที่จะต้องหาเงิน เราไม่มีเวลาที่จะมานั่งเรียนด้วยวัย40ต้นๆตอนที่เรามานี่มัน ไม่ใช่วัยที่จะมา รออะไร นะเอาแค่สื่อสารได้พอได้ผมก็ บอกแฟนผมว่า ต้องออกไปทำงานแล้วล่ะ ไม่รู้จะไปทำงานอะไรความมุ่งตั้งใจแรกที่คิดไว้ในสมองตอนที่มาก็คืออยากจะทำร้านอาหารไทย คิดได้แค่นั้นนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า อย่างอื่นเราจะทำได้หรือเปล่าทำอะไรได้อย่างถ้าเราไม่คิดอะไรก็เป็นพนักงานโรงงาน ซึ่งญี่ปุ่นดีอย่างหนึ่งคือเขา จะอายุมากอายุน้อยเนี่ยถ้าโรงงานไหนที่เขารับ ส่วนใหญ่เขาก็จะรับเข้าทำงานขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงนะ ขอให้คุณทำงานไหวเขาก็จะรับนะครับเขาไม่ได้ มีขีดจำกัดเหมือนบ้านเราบ้านเราเนี่ยอายุ30ไปสมัครงานโรงงานนี่ผมว่ายากแล้วนะ แทบจะไม่มีที่ไหนรับแล้วล่ะแก่แล้ว เขาจะรับแค่เด็กจบใหม่อะไรเงี้ยต้องนอกจากทำยาวมาอะไรเงี้ยประมาณนั้น แต่ที่นี่ไม่ครับที่นี่เขาจะ ต่อให้คุณ ไม่เต็มร้อย เขาก็จะมีตำแหน่งที่จะช่วยเขาเรียกว่าการ ช่วยกันนั่นแหละ นะไม่ได้ ไม่ให้ประชากรเขาตกงานว่างงานอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็เป็นข้อดีของที่นี่เหมือนกัน ผมอยากทำร้านอาหารไทยแต่ที่เมืองที่ผมอยู่โทยาม่าเนี่ยมันไม่มีร้านอาหารไทยผมก็เลย ไปอยู่ที่คานาซาวะจังหวัดอิชิคาวะนะ ซึ่งมีร้านอาหารไทยผมไปเที่ยวแล้วก็ไปเจอร้านอาหารไทยแล้วก็เลย สอบถามเขาว่าเขารับสมัครไหมอะไรเงี้ยอยากจะมาทำงานด้วย ผมก็ได้ไปทำงานที่นั่น นะฮะ ซึ่ง ผมไปทำงานที่นั่น1-2 เดือนในระยะ3 เดือนเนี่ยผมเปลี่ยน ร้านไป3ร้าน มาจบที่ร้านที่3เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะมาเล่าให้ฟังว่า ทำไมผมถึงเปลี่ยนงาน ทำไมผมถึงเปลี่ยนร้านอาหาร ร้านแรกนี่เป็นร้าน ชื่อร้านบางกอกร้านอาหาร ไทยที่ มีเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็มีกุ๊กเป็นคนไทยมีพี่คนไทยอยู่2คน ที่ทำงานอยู่แล้วนะครับ ก็จะมี อาหารไทยเป็นร้านอาหารไทยขายตอนเย็นนะครับ ร้านที่2เนี่ยเป็นบริษัทอันนี้เขามีหลายสาขาเขาจะเป็นร้านประมาณเอเชีย จะไม่ไทยจ๋าก็คือจะมีทั้งอาหารไทยอาหารเวียดนาม อาหารเอเชียนะฮะ แล้วก็มาจบอีกร้านหนึ่งคือร้านนี้คือร้านอาหารไทย 100% ซึ่งเป็นร้านที่ผมมาทำแล้วก็ทำยาวไปจนกลับมาทำงานต่อที่บ้าน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง EP ที่2ว่าการเริ่มทำงานร้านอาหารไทยในญี่ปุ่น ในรูปแบบของผมนะอาจจะไม่เหมือนคนอื่นในเมืองเล็กๆไม่ใช่โตเกียวไม่ใช่โอซาก้าไม่ใช่เมืองใหญ่ ว่ามันจะมีอะไรที่มันพิเศษหรือเปล่า หรือแตกต่างยังไงนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม Takeshi Talk สวัสดีครับ